แสดงว่าในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยเอาเรื่องของตัวบุคคลก่อน
บัน ใช่ครับ
ไม่รู้ผมเปรียบเทียบได้หรือเปล่าอาจารย์กับพรรคเพื่อไทยอ่ะอาจจะไม่มีพี่น้องสามปอเข้ามาอยู่ในรัฐบาล
ครับ
แต่ถามว่าอะไรที่จะแก้ไขหลังจากนี้มันอาจจะยังไม่ได้เห็นแบบทันทีทันใดแต่ในเชิงสัญลักษณ์ อย่างน้อยไม่มีลุงป้อมเข้ามาอยู่ในคอรอมอชุดนี้
ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยสอบผ่านนะครับเพราะว่าไม่มีสองลุงและอยู่ในคอรอมอชุดนี้แต่ในเชิงของปฏิบัติการหรือการแก้ไขปัญหาการเมืองในระดับโครงสร้างจริงๆเนี่ยก็ก็คงยากนะครับเพราะว่ามัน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 ต้องประนีประนอมแบ่งปันผลประโยชน์อะไรกันบางทีไปกดดันอีกฝั่งหนึ่งมากก็เดี๋ยวจะกลัวแรงสวนกลับมาแรงปะทะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็ต้องทำยังไงก็ตามเนี่ยให้รัฐนาวา
ครับ
move on ต่อไปได้แล้วก็ใช้นโยบายทางเศรษฐกิจเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้มากเข้าไว้นะครับผมว่าเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เพื่อไทยเนี่ยชิงอำนาจรัฐนะครับแทนก้าวไกลนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยแล้วบริหารด้านเศรษฐกิจดีๆทำผลงานชิ้นโบแดงดีๆแม้จะต้องนะครับมามีคอรมอที่เป็นส่วนประกอบอำนาจของสองลุงเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยแต่ว่าถ้าทำให้เศรษฐกิจมันดีหรือมีโครงการปฏิรูปพัฒนาอะไรบางอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไปก็น่าเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับที่คุณโทนี่ก็น่าจะพร้อมสับมากขึ้น <laughs> ในการบัญชาทัพนะครับสู้ศึกเลือกตั้งกับทางก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คิดว่าการมีอำนาจรัฐอยู่ในมือสี่ปีตรงนี้แล้วทำผลงานดีๆก็น่าจะพลิกเกมได้ ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จเพียงใดเพราะว่าทางก้าวไกลก็มีความชำนาญในการ ระดมมวลชนผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วการวิพากษ์วิจารณ์สังคมอีกหลายส่วนเลยทีเดียวเขามีทฤษฎีวิชาการรองรับมีแนวร่วมที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับแล้วคะแนนสงสารที่เทให้คุณพิธาก็ยังมีอยู่นะครับเพราะนั้นผมก็เชื่อว่าพลังของก้าวไกลเนี่ยก็คงจะไม่ได้ตกฮวบฮาบหรอกนะครับเขาก็น่าจะ พลิกฟื้นปรับปรุงกลยุทธ์ในการต่อสู้ด้วยเช่นกัน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ